สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันไลฟ์ นะครับทางเพจกิติวัน มณีล้ำนะฮะ ตื่นกันหรือยังครับ ตีห้าเกือบหกโมงเช้าแล้วนะครับ วันนี้พาทุกคนมาที่ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ริมแม่น้ำโขง ตะวันออกสุดของภาคอีสานนะครับที่ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ นี่นะฮะที่ มองเห็นฝั่งด้านนู้นนะครับก็คือสปป.ลาวนะครับหรือว่า ประเทศลาวนั่นเองนะฮะ นี่คือวิถียามเช้า ที่ริมโขง อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ริมโขงฝั่งนี้ น้ำยังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ นี่ยังคงมองเห็นเป็นแก่งอยู่นะครับมองไปไกลๆแล้วก็เสียงเครื่องยนต์ที่ได้ยินนั้นก็เป็นเสียงเครื่องยนต์ของเรือนะครับ ชาวบ้านออกหาปลาตั้งแต่เช้านะฮะ นี่คือวิถีริมโขง พื้นที่ของอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ดูจากกล้องที่กำลังไลฟ์อยู่นะครับอาจจะ มืดไปนะฮะแต่จริงๆแล้วเริ่มสว่างแล้วนะ ตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยนะฮะก็จะสว่างขึ้นละ เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามนะฮะ <laughs> พระอาทิตย์ขึ้น เราดูได้แรกๆก็คือที่ผาชนะใด นะฮะผาชนะใดจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละนะฮะซึ่งต้อง เดินทางหรือว่าห่างจากจุดนี้ไปเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ เนี่ย ตรงจุดที่เราอยู่นี้ก็เป็น บริเวณ ริมแม่น้ำโขง โดยที่พักที่เราพักเนี่ยเป็น โรงแรม แก่งพิสมัย ริเวอร์ไซด์นะฮะ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ นู่นมองเห็นไหมฮะ นั่นคือเรือนะ เรือแจวเครือที่เขาติดเครื่องยนต์นะฮะ ชาวบ้านก็คงจะออกหาปลาในช่วง ยามเช้าๆตอนนี้ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ ห้านาฬิกาสี่สิบ เจ็ดนาทีแล้วนะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นทักทายผู้ชมที่กำลังเข้ามาชมด้วยครับ อยู่ที่ไหน เผื่อเป็นแฟนเพจนะฮะก็ติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะฮะ เพจนี้คนดูน้อยนะฮะคนติดตามก็น้อยด้วย <laughs> นะครับก็เป็นเพื่อนกันติดตามข้อมูลข่าวสารที่แชร์ผ่านทางเพจนี้ก็แล้วกันครับ วันนี้พา มาดูบรรยากาศ ความสวยงามยามเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะฮะฝั่งนี้ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า แต่พระอาทิตย์ตก ช่วงเย็นๆเนี่ยฝั่งนี้จะมองไม่เห็น นะฮะ เนี่ย แม่น้ำโขงในพื้นที่ของอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ถ้าดูจากกล้องนะฮะอาจจะดูเหมือนกับยังมืดอยู่ แต่ถ้าดูด้วยสายตาข้างนอกเนี่ยมันเริ่มสว่างละ นะครับเราจะมองเห็นทิวทัศน์มองเห็น บรรยากาศโดยรอบค่อนข้างจะสว่างนะฮะ เนี่ย ความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม ในพื้นที่ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ ให้ท่านดู พื้นที่โดยรอบเลยนะฮะนี่ที่พัก สงบ ร่มรื่นสวยงามนะฮะเนี่ยเสียงนกเสียงไก่เสียงกา ธรรมชาติสวยงามยามเช้า ที่ริมน้ำโขง อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คณะของเราเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเมื่อวานนี้ ก็มาประชุมแล้วก็ พบปะกันที่นี่นะฮะ เริ่มต้น เดือนใหม่ครับวันนี้หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าวันดีด้วยนะวันนี้ นะฮะวันหวยออก <laughs> ใครมีเลขเด็ดเลขดียังไงยังซื้อลอตเตอรี่ทันหรือเปล่านะฮะบอกกล่าวกันด้วยกันแล้วกันครับ นี่นะฮะเขาก็จะทำ ไว้สวยงามแบบนี้นะฮะ สำหรับมานั่งเล่นถ่ายภาพสวยๆได้นะฮะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะฮะยามเช้าดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นครับ นะครับนี่ให้ท่านได้ดู บรรยากาศพื้นที่ โดยรอบ ของที่พักนะฮะก็จะมี นักท่องเที่ยวนะฮะเริ่ม เดินทางมาพักมาเที่ยวในพื้นที่ธรรมชาติแบบนี้กันแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด ก็ เริ่มดีขึ้นนะฮะดีขึ้น จำนวนของผู้ติดเชื้อ ทั้งในภาพรวมทั่วประเทศลดลงเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดแถบภาคอีสานหลายจังหวัด นะครับ ตัวเลขก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ตัวเลขของการติดเชื้อไวรัสโควิด ทั้ง ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เองตลอดจนผู้ที่เดินทางมาจาก พื้นที่เสี่ยงนะครับ ก็ลดลงต่อเนื่องเลย นะครับนี่เป็น บรรยากาศยามเช้านะครับ ให้ทุกคนได้เห็น ธรรมชาติที่สวยงาม ของที่พัก ริมแม่น้ำโขงนะฮะ ได้ยินไหมฮะ นั่นคือ เสียงนกนะฮะ เสียงนกเสียงไก่ นะฮะ เกือบหกโมงเช้าแล้วครับ แต่ว่าดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าอยากจะเห็น ดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามเนี่ยก็ต้องไปที่ ผาชนะใดนะฮะผาชนะใด ผาชนะใด ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละนะฮะ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เราพักเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโล ก็ค่อนข้างไกลอยู่ แต่ก็สามารถดูจาก จุดนี้ได้เหมือนกันนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแต่อาจจะ เห็นทิวทัศน์ ไม่เด่นเหมือนที่ผาชนะใดนะครับแต่ก็จะเห็น ความสวยงามยามเช้าได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามองจากจุดนี้ในเวลานี้นะครับเกือบหกโมงเช้าแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นนะฮะแต่ก็มีแสง ออกส้มๆแดงๆนู่นไกลๆนะฮะ เนี่ย อาจจะมองเห็นอยู่นะครับแต่ว่าไกลไม่สวยงามเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากเห็นสวยงามต้องไปที่นู่นเลยนะฮะ ผาชนะใดนะครับแต่ว่าจุดนี้นะครับจุดนี้อยู่ที่ พื้นที่ใกล้กับ ผาแต้มนะฮะ ผาแต้มเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของอุบลราชธานีเหมือนกันนะฮะระยะทางประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ ก็เดินทางไม่ถึง สี่ถึงห้า นาทีก็ถึงละ ซึ่งต้องเข้าไปในพื้นที่ของอุทยานต่อไปนะฮะ แต่ก็ให้เห็น ภาพบรรยากาศที่นี่ ไม่แน่ใจว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณการไลฟ์ ชัดเจนหรือเปล่านะฮะ เนี่ยเพราะว่า ไลฟ์อยู่มีคนเข้ามาดูแค่คนเดียวนะฮะ น้ำหวานหวานนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับสวยจังนะครับนาน นะครับก็อยากให้ได้ไปเห็นนะฮะบรรยากาศสวยงามที่ริมน้ำโขงแบบนี้ นะครับ ก็สวยงามนะครับดูด้วยสายตาเนี่ยสวยงามบรรยากาศ ธรรมชาติ บรรยากาศธรรมชาติเลยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าถ้าดูจากกล้องที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ขณะนี้อาจจะเห็นมืดๆหน่อยอาจจะเห็นมืดๆหน่อย ด้วยแสงเนาะอาจจะเป็นแสงที่มันย้อนมา มันก็เลยดูไม่ชัดแต่ถ้าดูด้วยสายตาในขณะนี้นะฮะ ก็สว่างหมดละนะครับสว่างหมดละ นี่นะฮะบรรยากาศ ที่พักริมชายโขงในพื้นที่ของอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ถือว่าอยู่ชายแดน ฝั่งไทยกับสปป.ลาวนะฮะที่มองเห็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับถ้าผู้ชมท่านใดเดินทางมาช่วงวันหยุดนะ อาจจะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย นะครับศุกร์เสาร์เนี่ยที่พักเต็มทุกที่เลยนะ นะครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดายังพอมีห้องว่างอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเดินทางไป พักตามแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนอย่างไรนะฮะ ก็ขอให้มีการ เช็คตรวจสอบสถานที่พักก่อนนะครับว่า มีที่พักเพียงพอหรือไม่ นะครับยิ่งถ้า ต้องไปเป็นหมู่คณะเนี่ยต้อง เช็คข้อมูลก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะพลาดนะฮะ อาจจะพลาดในการเข้าพักหรือว่าการเดินทางมา ท่องเที่ยว ที่อาจจะไม่ได้รับความสะดวกสักเท่าไหร่โอ้ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ เดิน ไปชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่วง พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะฮะไม่ได้ชมตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับตรงนี้ จะมองเห็นไม่ชัดในช่วงเย็นนะครับแต่ว่า ก็จะเห็นความสวยงามยามเช้าในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าได้นะครับ ครับนี่เป็น พื้นที่บริเวณของที่พัก โรงแรม แก่งพิสมัยริเวอร์ไซด์อุบลราชธานีครับ นะฮะ ต้องบอกว่า ธรรมชาติ ค่อนข้างจะ สวยงามนะฮะที่นี่บรรยากาศดีมากเลย นะครับ เนี่ยถ้าเป็นหน้าหนาวเราอาจจะมองเห็น หมอกลงช่วงยามเช้าได้นะครับ ภาพอาจจะย้อนแสง นะครับอาจจะดูไม่ชัด นะครับนี่ นะครับให้ท่านเห็น ความสวยงามยามเช้านะครับที่ ริมแม่น้ำโขงอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับที่นี่สถานที่พักเนี่ยเขามีการ จัดตกแต่ง จัดตกแต่งสถานที่ ให้ผู้ที่มาพักเนี่ยได้มา ถ่ายภาพสวยๆนะฮะ มาถ่ายภาพสวยๆ เป็นที่ระลึกได้นะฮะ ก็จัดจุดที่เป็นแลนด์มาร์คหลายจุดด้วยกัน สามารถที่จะมา ชมบรรยากาศ บันทึกภาพสวยๆเป็นที่ระลึกความทรงจำที่ สวยงามกันได้ที่นี่นะครับ เอาละครับเนี่ย นี่นะครับ สัญญาณชัดเจนมากนะฮะเป็นยังไงบ้างครับที่สุรินทร์ตอนนี้ <laughs> จริงๆก็ เข้านอนตั้งแต่ เกือบตีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าตีห้าเนี่ยตื่นละ เป็นธรรมชาติของ ผู้เริ่มสูงวัยนะ <laughs> นอน นอนดึกตื่นเช้านะฮะ มีเรื่องมีราวให้ต้องคิดเยอะนะนี่ นะครับ เช้าวันศุกร์ครับวันนี้หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครมีเลขเด็ดเลขดีบอกด้วยละกันเผื่อจะโชคดีนะฮะต้อนรับปีงบประมาณใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นะครับนู่นนะฮะมองเห็นไกลๆนั่นคือ ฝั่งทางสปป.ลาวนะครับ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นอย่างสวยงามเลยครับตอนนี้ เห็นไหมครับ ครับเป็นบรรยากาศยามเช้าที่ บริเวณริมแม่น้ำโขงนะครับ นะครับก็จะได้ยินเสียง ถ้าผมฟังด้วยหูแบบเงี่ยหูฟังเนี่ยมันเหมือนจะเป็น เหมือนเสียงน้ำตกนะ เสียงน้ำตกเสียงน้ำไหลอะ ไหลปะทะกับแก่งหินที่อยู่ กลางลำน้ำโขงนะฮะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นเสียงของเรือ นี่นะฮะแต่ฝนไม่ตกครับวันสองวันนี้ที่นี่ฝนไม่ตก นะครับแต่ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะเห็นความเขียวขจีของ ต้นไม้ ดอกไม้สวยงาม นี่นะฮะธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้แหละ นะครับ เนี่ย ถ้ามีโอกาสนะครับก็แนะนำครับมาท่องเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานี มีสถานที่พักสถานที่ท่องเที่ยว ที่รองรับ นักท่องเที่ยวได้อย่างเพียงพอนะครับสนใจจุดไหนอย่างไรก็สามารถ ติดต่อสอบถามข้อมูลด้านการท่องเที่ยวได้เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ธรรมชาติ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ นี่นะครับ โอ้ ผู้ชมกำลังชมพร้อมๆกับเราขณะนี้หนึ่งคนนะฮะ คูณไปอีก ชมกันเยอะมากนะ ชมกันเยอะเลยนะครับ ก็ ชมย้อนหลังนะย้อนหลังได้ครับเผื่อว่าใครอยากเห็น วิวสวยงามแบบนี้นะฮะก็จะเก็บภาพ เป็นความทรงจำที่สวยงาม ของริมน้ำโขงให้ได้ชมให้ได้ดูเอาไว้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนี้ดีหน่อย เรามีโซเชียลมีเดียเรามีสมาร์ทโฟน สามารถบันทึกภาพถ่ายภาพความสวยงาม เก็บเอาไว้แล้วก็สามารถชมย้อนหลังได้นะ ก็ คาดว่าถ้าเผื่อ สถานการณ์โควิดเนี่ยมันมันดีขึ้นมากขึ้นกว่านี้ นะครับในเรื่องของมาตรการข้อจำกัดเรื่องของการควบคุมอะไรต่างๆก็คงจะลดลง แต่อย่างไรก็ตามเนาะอย่างที่บอกกันนะครับว่า ตอนนี้ ในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วล่ะนะครับ ชีวิต New Normal นะฮะชีวิตการใช้ชีวิตวิถีใหม่ ที่เราต้องอยู่กับโรคนะฮะโรคโควิดเนี่ยเชื้อไวรัสโควิดเนี่ย ก็ต้องต้องป้องกันกันต่อไป นะครับอยู่กับโรคให้ได้ นะครับ รู้ว่าโรคนี้ติดต่ออย่างไร และเราจะป้องกันอยู่ได้อย่างไรเนี่ย ก็จะสามารถใช้ชีวิตให้เป็นปกติได้นะฮะ แต่ต้องรู้จักในการที่จะต้องการป้องกันด้วยกันละกัน นะครับ โน่นนะฮะมองไปไกลๆก็จะเห็นเรือนะฮะ เรือของชาวบ้านออกหาปลา นะก็อาจจะใส่มอง กับดักปลาไว้นะฮะแล้วก็ไปดู ตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ เอาละครับผมจะปิดการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบันทึก ภาพ วิดีโอไว้เพื่อ เผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube Channel นักข่าวสุรินทร์ต่อไปนะใครสนใจภาพสวยๆเรื่องราวต่างๆก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube Channel นะครับ ก็จะ อัพ คลิปอัพภาพวิดีโอต่างๆให้ได้ชม เรื่อยๆนะฮะติดตามกันได้นะฮะทางช่อง YouTube Channel ครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาให้ได้ชมกัน กับพื้นที่ของอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนี่ นะครับริมแม่น้ำโขง นะน้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับช่วงนี้ คาดว่าอีกประมาณสักไม่เกินเดือนนะฮะเนี่ย น้ำ ที่ไหลหลากจากพื้นที่ของ นครราชสีมาชัยภูมิที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย ก็คงจะไหลมาถึงในพื้นที่ของอุบลราชธานี นะครับปริมาณน้ำก็คงจะเพิ่มมากขึ้น ช่วงที่เราเดินทางมาผ่านอุบลเออผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารนะฮะ ลำน้ำมูลที่นั่นโอ้ปริมาณน้ำเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ คาดว่าอีกไม่ ไม่น่าจะหลายวันนะครับน้ำที่นี่ก็คงจะเพิ่มระดับสูงขึ้นกว่านี้ครับ เอาละครับเสร็จสิ้นการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ ครั้งต่อไปนะฮะติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ